เจอกับเป้อีกแล้วนะครับ เป้เพชรยนต์รถครอบครัวมือสองเกรด A นะครับ สภาพสวยการันตีให้นะครับ ที่เพชรยนต์นะครับ ขายรถครอบครัวเนี่ย เดือนหนึ่งนะ ยี่สิบถึงสามสิบ คันนะครับ บอกเลยรถทุกคันนะครับ คัดเกรดให้แบบนี้ทุกคัน รับประกันว่าได้รถสวยคุณภาพดีเกรด A พรีเมียมเลยนะครับ ถ้าจะเลือกสักคันนะบอกเลยเลือกความคุ้มค่านะครับ บอกเลยติดต่อหาเป้เพชรยนต์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ ที่เห็นตรงหน้านี้นะครับ บอกก่อนเลยว่ารถคันนี้เป็นรถครอบครัวนะครับ เอาไปใช้อบอุ่นแน่นอนนะครับ คันนี้รถสีดำสภาพเดิมนะครับ ยางปี ยี่สิบสี่ เพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่เลยนะครับ จัดยกเซตเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่จะมาขายนะครับ ของโรงเหลวจัดการให้หมดแล้ว คันนี้นะครับ ตรวจแล้วเช็คสภาพให้แล้วนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม รายการสภาพเดิมนะครับ พร้อมใช้งานพร้อมขับขี่ คันนี้ไปได้ทุกเส้นทางนะครับ สวยบึกบึนน่าใช้ได้สีดำกระจังหน้าเป็นสีโครเมียมนะครับ ในเรื่องของออปชันนะครับ ไม่เคยเป็นรองใครอยู่แล้วนะครับโตโยต้าสีสันก็ดำก็หล่อและชุดแต่งครบๆแบบนี้ ฟังก์ชันการทำงานไม่ว่าเป็นระบบช่วงล่างระบบไฟ ออปชันให้มาครบนะครับ เรียกว่าสู้คู่แข่งได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกพาเจโร่อีซูมิวเอ็กนะครับ หรือค่ายอื่นๆนะครับ ก็สู้ได้หมดนะครับ เป็นรถที่ครองใจนะครับ ผู้อะไรว่าครองใจประชาชนหรือว่าผู้ใช้ขี่ผู้ใช้ผู้ผู้ขี่นะครับ มาหลายหลายปีนะครับครองแชมป์มาเลยนะครับ เป็นรถที่นะครับมีเรื่องของความเสถียรในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์อึดถึกทนนะครับ ศูนย์บริการทั่วประเทศค่า service ถูกนะครับ อะไหล่มีให้ครบและที่สำคัญได้รถนะครับที่ราคาไม่แพงนะครับ เอาไปใช้งานได้ยาวๆ สิบห้า ปี ยี่สิบ ปีนะครับ เป้คัดมาให้แล้วคันนี้นะครับ สภาพเดิมสภาพดีนะครับ ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ สอบถามข้อมูลอยากได้รถตัวนี้ทำยังไงนะครับ แอดไลน์มาได้นะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ เบอร์เป้นะครับ เป็นเบอร์ไลน์โดยตรงนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ Fortuner คันนี้เป็น สองจุดสี่ ตัว V ตัวท็อปนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ B-beam Projector นะครับ มีไฟ daytime มาให้ถึง สี่ ดวงนะครับ ซ้ายนะครับออกซ้าย ห้า ขวา ห้า เป็น สิบ นะครับกระจังหน้าเป็นสีโครเมียมนะครับ กันชนหน้ามีให้ครบๆแบบนี้นะครับ ในเรื่องของตัวรถนะครับ บอดี้เดิมสวยๆแบบนี้นะครับ คิ้วซุ้มล้อนะครับ มีให้ครบเช่นกันนะครับ สภาพเดิมนะครับ คิ้วซุ้มล้อมีให้ครบกระจกมองข้างซ้ายขวาได้เป็นตัวโทนเดียวกับตัวรถได้สีดำนะครับ ผมบอกกันเลยครับว่าตัวนี้นะครับ ตัวรถนะครับ ใช้เครื่องตัวเดียวกันกับตัวเครื่องของกระบะรีโวสี่ประตูหรือแคปนะครับ เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ นวัตกรรมเดียวกัน หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า เป็นเครื่องที่อึดถึกทนวิ่งเป็นล้านกิโลที่ออกข่าวนะครับ นี่แหละครับ ตัวนี้แหละครับ เครื่องตัวนี้เลยนะครับ บล็อกเดียวกันตัวเดียวกันเลยนะครับ โคตรอึด โคตรถึก โคตรทนนะครับ รถสวยน่าใช้ ปัญหาไม่จุกจิกนะครับ ใครเอาไปใช้งานนะครับ กลัวไม่มีความรู้นะครับ ไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวเป้เป็นที่ปรึกษาให้นะครับ แนะนำการใช้รถ การออกรถนะครับ บอกทุกอย่างทุกขั้นตอน ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนะครับ เป้ดูแลให้หมดเลยนะครับ มาที่เพชรยนต์นะครับ ติดต่อหาเป้นะครับ นี่ป้ายเพชรยนต์ตรงนี้นะ เห็นไหมโทรหาเป้เลยเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ รถคันนี้สภาพเดิมแม็กนะครับตัวนี้ได้เป็นแม็ก two-tone ปัดเงาเทาดำนะครับ ยางเดตันนะครับ ปียี่สิบสี่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ขอบสิบแปดล้อใหญ่ล้อโตนะครับยางหนาๆ ออกแบบมาเพื่อรับรองนะครับในเรื่องของเครื่องนะครับน้ำหนักเครื่องแรงกระแทกนะครับในการจะไปลุยล้ำคุยลุยโฟนลุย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 ไฟลุยทุกอย่างนะครับและในเรื่องของซุ้มล้อต่างๆออกแบบมานะครับโช้คสปริงโช้คซับอย่างดีนะครับช่วงล่างหนึบๆแน่นๆนะครับ body เดิมนะครับโครงสร้างเดิมไม่มีแตกร้าวไม่มีชนอะไรทั้งสิ้นนะครับยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ดอกยังหนาเป็นนิ้วนะครับสังเกตเลยนะ บอกเลยนะครับเดี๋ยวเป้ก็วันนี้ช่างเป้พารีวิวพาตรวจนะครับ ยางสภาพเดิมดอกต่างๆเดิมหมดเลยนะครับแล้วก็แม็กของเดิมนะครับไม่มีขึ้นฟุตบาทเลยสภาพสวยกริบน็อตหกรูนะครับ น็อตหกรูนะครับแม็กแท้เดิมโรงงานนะครับ กระจกมองข้างเป็นปรับพับไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้านะครับกระจกด้านหน้านะครับคันนี้ติดฟิล์มมาให้พร้อมให้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านข้างฟิล์มติดมาขนาดหกสิบนะครับหกสิบนะกรอบตัวกระจกเนี่ยตัดกรอบด้วยเส้นโครเมียมนะครับสวยสปอร์ตโฉบเฉี่ยวบึกบึนน่าใช้นะครับสีดำนะครับเป็นสีที่มีเสน่ห์นะดึงดูดนะครับดูดึงดูดดูน่าใช้นะครับ อ่าของคันนี้นะครับบอกเลยว่ามีการปรับในเรื่องของช่วงล่างมาให้ใหม่นะครับช่วงล่างด้านหลังนะครับ เรียกว่ามีโช้คซับที่ออกแบบมาเพื่อนะครับลดแรงลดการโคลงเคงในการเข้าโค้งนะครับใต้ท้องนะครับสภาพเดิมนะครับสภาพเดิมนะ หนึบๆนะครับยางอะไหล่อยู่ครบและที่สำคัญนะมีกล้องหลังมาให้ครบๆแบบนี้นะครับมีกล้องหลังพร้อมโลโก้ของ Fortuner นะครับแล้วก็ เปิดได้แบบไฟฟ้านะครับ เปิดได้แบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับด้านในนะครับก็สามารถจะเก็บสัมภาระเก็บของได้เยอะเลยนะครับนี่ เบาะพับขึ้นซ้ายขวาได้ครบนะครับ เบาะตรงกลางนี้สามารถจะพับไปหน้าได้นะครับพับไปหน้าได้นะครับ รอยต่อต่างๆสภาพเดิมนะครับนี่เห็นไหมรอยต่อต่างๆสภาพเดิมนะครับสภาพสวยพร้อมใช้หัวนน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขนะครับขอบฝาประตูเดิมๆขอบฝาท้ายเดิมๆเม็ดโอเม็ดอาร์ครอยเชื่อมต่างๆได้เดิมจากโรงงานนะครับสีเดิมแท้ทั้งคันนะครับแล้วก็ น็อตไม่มีขยับเลยนะครับไฟท้ายของแท้สแตนเล่นะของเดิมเช่นกันนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้นะครับแล้วก็มีระบบป้องกันการหนีบให้ด้วยนะครับคันนี้นะ Fortuner นะครับมีเรื่อง safety ความปลอดภัยมาให้ครบแอร์แบ็กมีให้รอบคันนะครับ ช่วงล่างหนึบๆแน่นๆนะครับ แล้วก็เบาะแถวสองนะครับเป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับเบาะสีน้ำตาลนะครับสภาพเพิ่งเข้าใหม่เลยนะครับเดี๋ยวไปล้างสปาให้อีกหนึ่งรอบด้วยนะครับอ่าเช็คของเหลว เบาะแถวสองด้านหลังนะครับตรงนี้มีพนักพิงแขนให้ครบไม่พอนะครับได้ในเรื่องของตัว ปลั๊กนะครับเป็นปลั๊กไฟกระแสตรงกับไฟกระแสสลับนะครับให้มาถึงสองจุดนะครับบนเป็นไฟกระแสตรงนะครับด้านล่างเป็นไฟกระแสสลับเหมือนไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์ติดพวกของใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับได้หมดเลยนะครับโครงสร้างนะครับเดิมอยู่แล้วนะครับเนี่ยเดิมๆนะครับอาร์คเดิมๆสปอตเดิมนะครับสีเดิมครับราวบาร์ด้านบนนะครับมีให้ครบๆแบบนี้นะครับประตูได้เดิมๆนะครับมีซีลสภาพเดิมโครงสร้างเดิมชัดๆเลยนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ย มี smart entry มาให้นะครับพร้อมกับถ้าแบตหมดก็มีกุญแจไขให้ครบเลยนะครับ ด้านในได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับเบาะปรับไฟฟ้าไม่พอนะครับกระจกเป็นไฟฟ้าทุกบานออโต้ได้ทุกบานด้วยนะครับ ปุ่มเปิดฝาท้ายมีให้ ครบๆนะครับ ปุ่มเปิดฝาหน้าอยู่ตรงนี้เปิดไปให้เลยอย่าพาไปดูห้องเครื่องด้วยนะครับ push start มีให้ครบ ไมล์แค่ เก้าหมื่นสามพันแปดร้อย โลนะครับเลขสวยเลขดีไมล์น้อยแบบนี้น่าใช้มากนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีเรื่องคอนโซลที่เป็นตกแต่งด้วยลายไกวูดเป็นตัวไม้ลายแดงนะครับแบบนี้เกียร์นะครับมีทั้งเกียร์มีเป็นเกียร์แบบ sequential shift นะครับ เกียร์ D เกียร์ S มีให้ครบโหมด Eco โหมด Power มีให้เลือก Traction Control มีให้ครบๆแบบนี้นะครับแอร์เป็นออโต้นะครับ Power มีให้ที่วางแก้วน้ำกาแฟมีให้ถึงสองจุดตรงกลางนี้นะครับขับดีขับสนุกนะครับเครื่องใหญ่เครื่องแรงนะครับ สองจุดสี่ นะครับ จะไปห้าคนเจ็ดคนบอกเลยว่า Fortuner คันนี้เอาอยู่นะครับแล้วก็นะครับในเรื่องของ ตัว รถเนี่ยนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ บุดมาปุ๊บมาให้ดูตรงนี้นะครับนี่ Paddle Shift เกียร์มีมาให้ครับซ้ายขวาเห็นไหมครับบวกลบนะครับใส่เกียร์ ถอนเกียร์ใส่เกียร์ถอนเกียร์นะครับขึ้นหูนเขายงเขาใหญ่อย่างเงี้ยที่เป้ไปนะบอกเลยเป้ก็นี่ครับใส่เกียร์ตรงมือสนุกดีนะครับนี่สนุกนะครับฟูดฟูดฟูดแบบนี้เลยสนุกครับ ใช้ง่ายใช้ดีด้วยนะครับ หรือจะมาใช้เกียร์ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับนี่ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับอ่าแต่เป้แนะนำว่าตรงนี้สนุกกว่าขับคล่องตัวกว่านะครับการเลี้ยวการพวงมาลัยต่างๆนะครับตรงนี้ใช้ smooth กว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็ตัวจอเนี่ยมีเรื่องของนะครับ Navigator หรือหรือแผนที่มาให้นะครับแต่ต้องใส่ เอส ดี card ตรงนี้นะครับเดี๋ยววันวันวันปล่อยรถเนี่ยเดี๋ยวเป้ใส่ไปให้นะครับ มีกล้องหลังนะครับเข้าแค่ถอยจะมีกล้องหลังแบบนี้ให้อ่ะเห็นไหมครับมีให้ครบเลยนะครับมีกล้องหลังให้ครบนะครับ ซี ดี Bluetooth Apple CarPlay นะครับ Play ต่อได้หมดทุกอย่างนะครับ สวยครบเครื่องเลยนะครับแล้วก็นาฬิกาบอกเวลาดิจิตอลตรงนี้ก็มีให้นะครับ คอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็ เป็นแบบว่ามองซ้ายมองขวาทัศนวิสัยดีนะครับใครขับกระบะตัวสูงตัวสูงหรือว่าเป็นรถครอบครัวแบบนี้จะรู้ว่า area การมองมันดีสมองซ้ายก็ก็ถนัดมองหน้าก็ชัดมองขวาก็สบายนะครับเพราะมันโปร่งมันสูงเนี้ยมันเรียกว่าทัศนวิสัยมันดีนะครับ แอร์เย็นฉ่ำรอบคันมีให้ครบนะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟพวกไฟดาวไลท์นะครับนี่เป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวนะครับไม่ใช่สีส้มนะอ่ะมีให้ครบเครื่องเลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวเป้พาไปดูในส่วนของฝาหน้าเครื่องบ้างเอ๊ะเป็นยังไงไปดูนะครับปีสิบเก้าไมล์มันเก้าหมื่นทำไมมันน้อยมากเลยนะครับ ถือเป็นรถบ้านที่ไมล์น้อยมากนะครับ ไมล์เก้าหมื่นเองนะครับ ไมล์น้อยน่าใช้ และราคามันก็ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน เท่านั้นนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ ฝากระโปรงเดิม แผ่นฉนวนกันร้อนอยู่ครบๆนะครับ เครื่องนะครับ ตัวนี้ สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ บอกเลยว่าพละกำลังบอกเลยสุดๆนะครับ คันนี้เร็วแรงน่าใช้นะครับ อัตราการกินน้ำมันอยู่ประมาณ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ สิบสาม กิโลลิตรนะ กล่องโซล่าอยู่ครบๆ แผ่นเพจครบๆแบบนี้นะครับ สภาพใสใหม่กิฟนะครับ ในเรื่องของตัวนี่ครับ อันนี้จะเป็นตัวสติ๊กเกอร์มอกโรงงานอยู่ครบสิ้นสภาพเดิมนะครับ แต่ไฟยังสวยธรรมชาติคานหน้าเดิมๆทั้งหมดนะครับนี่คานหน้าเดิมนะครับ อาร์ แอล อยู่ครบแบบนี้นะครับ ไฟหน้าเดิมนะครับ ในเรื่องของตัว เอ บี เอส สี่ล้อมีมาให้ครบๆใช้งานได้ปกติเครื่องนะครับ สภาพสวยสภาพดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะ ได้ในเรื่องของตัวเครื่องเดิมไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ สภาพเดิมตรวจเช็คให้ละเอียดนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ กว่ารายการนะครับ หัวน็อตเดิม ฝาตาปั๊มเดิมนะครับ ซีลขอบประตูก็เดิมนะครับ และนะครับตรงนี้นะครับ แกะดูจุดลับนะครับ นี่ไม่มีใครบอกไม่มีใครรู้นะครับ ถ้าไม่บอกนะ เป้เป็นช่างเนาะ นี่ครับ คันนี้ได้สภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้า นะครับ เกียร์ออโต้ รถครอบครัว เจ็ดที่นั่งคันนี้สภาพสวย พร้อมใช้เข้ามาใหม่เลย จองให้ทันนะครับ รถสภาพสวย อยากดูรถมาดูได้ที่เสรีไทย หกสิบแปด นะครับ หรือสนใจก็จับจองไว้ก่อนได้เลยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคันสีดำคันนี้มีคันเดียวนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้ไมล์น้อยๆแบบนี้ สำหรับใครสนใจนะครับ ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ผ่อน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทตลอดสัญญานะครับ ผ่อนได้ เจ็ด ปีนะครับ ราคานี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ มีในเรื่องของของแถมให้เพียบไปคุ้ม อยากซื้อรถครอบครัวนะติดต่อหาเป้เลยจะได้ไม่พลาดรถสวยน่าใช้แบบนี้ วันนี้ก็นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ก็สวยๆเดิมๆนี้นะครับ ไม่อยากพลาดการติดต่อแอดไลน์มาหาเป้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ